สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทรมรมงคลนะคะ คนไทยเก่งอังกฤษนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษในหนึ่งวันที่เราพูดกันตอนที่สี่แล้วนะคะ สี่ตอนนี้ทุกคนก็ สี่สิบ ประโยคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องของการมีการพักเบรกนะคะ ตอนที่ทำงานใช่ไหมคะ โค้ชก็เลยเป็นประเด็นนะคะ ในคลิปต่อมาของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไปดูคำถามเลยค่ะข้างบนนะคะ What do you do during an hour break? What do you do during an hour break? นะคะ What do you do during an hour break นะคะ แปลว่าอะไรที่คุณทำ during แปลว่าระหว่าง an hour break ก็คืออะไรที่คุณทำระหว่างที่คุณพักหนึ่งชั่วโมงนะคะ an hour break อีกรอบนะ What do you do during an hour break นะคะ อะไรที่คุณทำระหว่างหนึ่งชั่วโมงนั้นที่คุณพักนะคะ เรามาดู สิบ ประโยคนะคะที่ทุกคนทำระหว่างพักนะคะ อาจจะมีประโยคไหนเป็นตัวคุณประโยคไหนเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรียนรู้สิบประโยคนี้ไปด้วยกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ ประโยคแรกค่ะ I take a nap for thirty minutes. I take a nap for thirty minutes ทุกคนคะ take a nap แปลว่าอะไร งีบหลับ อ่า มีเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ใช้คุ้มค่ากินข้าว สามสิบ อีก สามสิบ นาทีนอนค่ะ I take a nap for thirty minutes ก็คือฉันงีบหลับสัก สามสิบ นาที อ่า แบบนี้นะคะ take a take a nap แปลว่างีบหลับนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ I meditate for twenty minutes. I meditate for twenty minutes ค่ะ I meditate นะคะ meditate แปลว่าทำสมาธิค่ะ การทำสมาธินะคะ ดีต่อทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ คุณอาจจะเจอเอ่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าบรรยากาศการทำงานที่ตึงเครียดนะคะ รบราฆ่าฟันกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ไหมคะ อาจจะหาที่เงียบๆนะคะ แล้วก็เป็น I meditate ค่ะ เรานั่งสมาธินะคะ for twenty minutes นะคะ นั่งสมาธิสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ I get through a book. I get through a book นะคะ อ่า ประโยคนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ ประโยคข้อที่สามแปลว่า I get through a book เนี่ย แปลว่าฉันอ่านหนังสือค่ะ อ่า เราเบื่อคำว่า read แล้วนะคะ โค้ชก็เลยเอาประโยคแปลกๆมาให้ทุกคนได้ลองดูนะคะ I get through a book แปลว่าฉันเนี่ยอ่านหนังสือ ถ้าคุณเวลาพักใช่ไหมคะ ลองอ่านหนังสือสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ กับเรื่องราวที่คุณชอบก็ถือว่าผ่อนคลายนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ I surf internet นะคะ I surf internet ก็คือท่องโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ I เราเราจะพูดว่า I surf internet นะคะ surf internet นะคะที่คนไทยชอบพูดว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ play นะ เราจะใช้คำว่า I surf internet ก็คือฉันเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อมาค่ะข้อ ห้า นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ <laughs> ข้อ ห้า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ I call a loved one I call a loved one นะคะ a loved one ก็คือฉันโทรหาคนที่ฉันรักนะคะ แต่คำว่าคนที่ฉันรักในตรงนี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนก็ได้นะ อาจจะหมายถึงญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ I call a loved one นะโทรหาคนที่แบบที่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 ฉันรักนะคะ อาจจะแบบท้อแท้มาครึ่งวันนะ โทรหาคนที่รักเนี่ยปุ๊บมีกำลังใจทำงานต่อช่วงบ่ายเลยนะ ต่อนะคะ อ่ะ กลับไปที่คำถามค่ะ What do you do during an hour break? What do you do during an hour break นะคะ อะไรที่คุณทำนะ ระหว่าง หนึ่ง ชั่วโมงพักเบรกของคุณ ข้อ หก ค่ะน่าเป็นสายซีรีส์เกาหลีนะคะ เมื่อคืนยังนอนดึกนะคะ ดูค้างไว้ค่ะ ยังดูไม่จบค่ะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะคะกำลังมันเลยทีเดียวนะคะ ขอสักหน่อยช่วงพักเที่ยงใช่ไหมคะ เราจะพูดแบบนี้นะคะ ข้อที่ หก I watch Korean dramas. I watch Korean drama นะคะคำว่า Korean dramas แปลว่าฉันดูละครเกาหลีค่ะนะคะ ละครเกาหลีนะคะ แต่เราจะชอบติดปากว่าซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์เกาหลีใช่ไหมคะ เพราะว่าซีรีส์มันเป็นเหมือนเป็นชุดนะคะ เป็นชุดเรื่องนะคะ เพราะว่าละครเรื่องหนึ่งก็เป็นแบบอ่าสิบหกตอนแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ โค้ชรู้ด้วย เพราะว่าดูเหมือนกันนะคะ I watch นะคะ Korean dramas นะคะ คือฉันดูละครเกาหลีนะคะ อ่า ใครที่ติดตามช่องนี้แล้วก็ดูคลิปนี้นะคะ ดูละครเกาหลี เรื่องไหนแล้วสนุกก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะพัฒนานะคะ บางคนนะเขาดูแบบเป็นซีรีส์เกาหลี เขาอาจจะพูดเกาหลีนะคะ แต่เขาดูคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่า อย่างน้องโค้ชเนี่ย แล้วก็มีนักเรียนโค้ชบางคนทำแบบนี้เลยนะคะ เก่งเลยนะคะ ข้อ เจ็ด ค่ะ I listen I listen to music นะคะ I listen to music I listen to music นะคะ ประโยคนี้แปลว่าฉันฟังเพลงค่ะ คำว่า listen to music มันแปลว่าฟังเพลง ฉะนั้นกว้างมากเลยนะคะ เพลงอะไรก็ได้นะคะ I listen to music นะคะ อ่า คุณแปลว่าฉันฟังเพลงนะคะ ประโยคนี้นะ ข้อ เจ็ด ข้อ แปด ค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ I listen to podcast. I listen to podcast นะคะ I listen to podcast นะคะคำว่า podcast คืออะไรคะ สมัยก่อนนะคะ สมัยโค้ชเด็กๆ <laughs> ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่น้อยนะคะ เราก็จะรู้จักกันแต่ ทีวีใช่ไหมคะ ทีวีแล้วก็วิทยุใช่ไหมคะ แต่ถ้าวิทยุเนี่ยมันจะเป็นวิทยุเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ radio เนี่ยมันจะเป็นมีดีเจมาเปิดเพลงมาพูดคุยใช่ไหมคะ ซึ่ง แล้วก็ไม่เห็นหน้า ในกรณีกลับกันนะคะพอดคาสต์ก็คล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่ว่าพอดคาสต์จะไม่มีการเปิดเพลงนะคะ ฉะนั้นพอดคาสต์คืออะไรใช่ไหมคะพอดคาสต์คือรายการหนึ่งรายการค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีสมัยนี้มันจะมีแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีที่เขาเอาไปฟังพอดคาสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud นะคะ SoundCloud แล้วก็มีพวกเอ่ออะไรนะ JOOX นะคะ JOOX JOOX ก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าพอดคาสต์มันคือแบบ แล้วก็พวก iTunes ของ Apple ก็มีด้วยนะคะ แต่ทีนี้โค้ชจะอธิบายคำว่า podcast ค่ะ podcast คือรายการรายการหนึ่งค่ะ เป็นรายการที่เขามาพูดเรื่องเรื่องราวต่างๆให้เราฟังนะคะ มันจะคล้ายๆวิทยุแต่ว่ามันไม่ใช่วิทยุค่ะ วิทยุมันจะเป็นวิทยุก็จะมาเป็นแบบมีเปิดเพลงมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอดคาสต์เนี่ยจะแบบสมมติว่าคุณสนใจเรื่องวิ่งใช่ไหมคะ คุณก็ไปแล้วค่ะ ก็จะมีพอดคาสต์ของการวิ่งนะคะ ถ้าคุณสนใจเรื่องลดน้ำหนัก ก็จะมีพอดคาสต์ของการลดน้ำหนัก ถ้าคุณสนใจการท่องเที่ยว มีพอดคาสต์ของการท่องเที่ยว ถ้าคุณสนใจการเรียนภาษา มีพอดคาสต์ของการเรียนภาษานะคะ คุณก็ฟังแต่เรื่องนั้นเลยค่ะ คุณสนใจธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะทำงานไปคุณก็ฟังไปได้นะคะ หรือว่าสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจก็จะมีคนทำพอดคาสต์มากมายทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีโฆษณาค่ะ มันจะเป็นแบบเนื้อหาเน้นๆเลยค่ะ ดีนะคะ แนะนำนะคะ เพราะว่าโค้ชก็ฟังนะคะ ข้อแปดนี่นะคะ I listen to podcast นะคะ podcast ก็คือเป็นเหมือนรายการรายการที่มีคนมาเล่าเรื่องต่างๆ คุณก็เลือกได้ตามที่คุณสนใจนะคะ ต่อไปข้อ เก้า ค่ะ I go to shopping I go to shopping นะคะสายช็อปตัวจริงนะคะ พักเที่ยงขอสักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออกไปข้างนอกนะคะ I go to shopping shopping ก็คือไปซื้อของนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ สิบ ค่ะ I talk to my co-worker I talk to my co-worker นะคือฉันน่ะก็คุยนะคะกับเพื่อนร่วมงานของฉันนะคะ เอาละค่ะ นี่คือ สิบ ประโยคที่ทุกคนได้เรียนรู้นะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า What do you do during an hour break นะคะ What do you do during an hour break นะคะ อะไรที่คุณทำระหว่างพักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ